แต่ผมว่าที่มันพูดกันมากๆก็คือเรื่องของ การลดลงของทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศ
ค่ะ
ของโลกของประเทศต่างๆตัวเลขที่ผมมีซึ่งได้มาจากสำนักข่าว Bloomberg เนี่ย ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศของประเทศต่างๆรวมกันทั้งโลกอะ ถ้าตัดอเมริกาออกหรือไม่ตัดผมไม่แน่ใจนะประมาณ สิบสาม ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
ในช่วงที่อเมริกาขึ้นดอกเบี้ย ในช่วงประมาณปีนี้ ก็เป็นผลปรากฏออกมา ว่าทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศของประเทศต่างๆที่ธนาคารกลางเป็นคนดูแลเนี่ยลดลงไปประมาณหนึ่งล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
อ่ะอันเนี้ยเราจะต้องดูกันต่อแล้วว่าของเรา ของเรา
ค่ะ
ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศเนี่ยลดลงกี่มากน้อยนั่นประเด็นหนึ่ง ที่มาของการลดลงของทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ของเรา มันตรงไหน
อืม
อ่ะจะได้รู้ว่าถ้าเกิดมันเป็นตรงนี้เพราะผมเห็นมีนักวิชาการบางท่านก็ออกมาแสดงความเห็นว่าเราควรจะพยายามเพิ่มทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศของเราในการรับมือกับความผันผวนทางด้านการเงินแล้วก็เศรษฐกิจโลกในระยะต่อไป
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมันทำได้ไหมอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่า
ค่ะ
และที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ที่มันปรับตัวลดลงไปเนี่ย ต้นสายปลายเหตุเนี่ยหลักๆมันมาจากเรื่องไหนกันแน่
ที่บอกว่าทุนสำรองเงินตรา ระหว่างประเทศของทั่วโลกเลยเนี่ยที่มันลดลงไป หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะอาจารย์คะก็คือ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้
โอเคก็ ก็คราวนี้ต้องดูอย่างนี้ ผมคิดว่าเรามาดูที่ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศ International Reserve ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยของเราดูแลในปัจจุบัน
ค่ะ
นะ ผมตัดผมตัดรายการลุ่งลิ่งออกไปนะเอาเฉพาะรายการหลัก ในทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศ หนึ่ง คือทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศที่เป็นทองคำ
ค่ะ
นะมูลค่าเท่าที่เขาขึ้นจอให้ดูเนี่ยนะท่านก็ดูตามไปแล้วกัน
ค่ะ
มันจะมีรายการอื่นแต่ว่ารายการที่สองเนี่ยที่สำคัญมากก็คือสินทรัพย์ต่างประเทศ สินทรัพย์ต่างประเทศคุณนุ่นช่วยดูผมตาไม่ค่อยดี
ค่ะ
มันเท่าไหร่แล้วประมาณ
สินทรัพย์ต่างประเทศประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน
สามพัน
ค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐส่วนใหญ่
ค่ะ
ของทุนสำรองที่เป็นสินทรัพย์เงินตราต่างประเทศเนี่ย เราไปลงทุนในตราสารหรือพันธบัตร กระทรวงการคลังสหรัฐแล้วก็พันธบัตรสกุลอื่นด้วยนะที่ ที่ได้รับการจัดอันดับประมาณเรียกว่า sovereignty ต้องสูงมาก สาม เอ ถึงจะไปลงทุน
ค่ะ
อาจจะมีพันธบัตรของเงินยูโรอาจจะมีพันธบัตรกระทรวงการคลังสหรัฐอาจจะมีพันธบัตรเงินยงเงินเยนอะไรก็ว่ากันไปแต่ส่วนใหญ่เนี่ย จะไปเก็บไว้ในรูปของพันธบัตรกระทรวงการคลังนะดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ว่ากันไป อีกอันหนึ่งเอ่อเอ่อมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ฐานะสุทธิล่วงหน้า
ฐานะล่วงหน้าสุทธิ
ฐานะล่วงหน้าสุทธิ
ค่ะ
net forward
ค่ะ
ก็คือธนาคารประเทศไทยเนี่ยซื้อ ดอลลาร์ในอนาคตเพื่อรอการส่งมอบประมาณ สองหมื่น
แปดพัน
แปดพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแต่ที่จับต้องได้คือสองรายการแรกประมาณ สองแสนสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอันนั้นคือของจริง
ค่ะ
นะส่วนไอ้ฐานะสุทธิล่วงหน้าหรือฐานะล่วงหน้าสุทธิเนี่ยอันนี้มันเป็นมันเป็นดอลลาร์ทิป
อืม
ดอลลาร์ในอากาศแต่มันมีการส่งมอบจริงแต่ว่ามันเป็นสัญญาผูกพันในระยะยาวซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดจากการทำที่เขาเรียกว่า swap
ค่ะ
ถ้าเราขายดอลลาร์ ในปัจจุบัน แล้วก็ซื้อดอลลาร์ในอนาคต อันนี้เขาเรียกว่า sell buy swap ถ้าเราซื้อดอลลาร์ปัจจุบัน แล้วขายดอลลาร์ในอนาคต ราคา spot ปัจจุบันขายดอลลาร์ในอนาคตอันนี้เราเรียกว่า buy sell swap
เริ่มยากแล้วค่ะคุณผู้ชม <laughs> ค่ะ
ไม่เป็นไรอันนี้ก็ให้รู้เฉยๆ อันนี้เป็นเครื่องมือในการทำนโยบายการเงินในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารกลางสหรัฐ
ดีค่ะ เป็นความรู้
อ่ะอันนี้ถ้าเกิดมองอย่างนี้ผมลองเทียบเคียงให้ดู นะ เอ่อเราสังเกตดูว่าย้อนหลังไปแค่เดือนเดียวนะผมมีตัวเลขประมาณว่าเดือนสิงหา
ค่ะ
นะเทียบเคียงกันแล้วกัน เดือนสิงหาเทียบเคียงกับเดือนกันยา เดือนเดียวเนี่ย ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศทุกรายการเอามาคำนวณแล้วเนี่ยลดลงไปประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคิดตั้งแต่ต้นปีหรือปลายปีที่แล้วเนี่ยน่าจะลดลงไปประมาณสัก สามหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอ่าใช่ไหมคราวนี้ก็ต้องมาดูแต่ละประเทศมีเงื่อนไขปัจจัยไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างอินเดีย
ค่ะ
อินเดียเนี่ยมีทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เขาเสียทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศไปประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
อืม
แต่เขาอธิบายว่า ในนั้นเนี่ยที่มันลดลงไปเนี่ย
เพราะ
สองในสามเนี่ยเป็นการตีราคาสินทรัพย์ในทุนสำรองของเขา
ค่ะ
ส่วนญี่ปุ่นผมไม่มีตัวเลขรู้แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยใช้ ขายเงินดอลลาร์เพื่อพยุงค่าเงินเยนเนี่ยทุนสำรองของเขาลดลงไปแค่วันเดียวอ่ะสองหมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ในเดือนกันยายน
อ่าคราวนี้ของเรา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 ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันที่มีตัวเลขอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ ถามว่าถ้าทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศที่ลดลงไปเนี่ยมันมีที่มาที่ไหนบ้าง ผมคิดว่ามีที่มาสามที่ อันที่หนึ่งการตีราคาเพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดราคาทองคำลดลง ก็ต้องตีตามราคาตลาดอันนี้คิดเป็นดอลลาร์แล้วมันต้องลดลงเพราะทองมันลดลงประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
ประเด็นที่สองคือการถือตราสารเงินตราระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรกระทรวงการคลังสหรัฐพันธบัตรเงินเยนพันธบัตรอะไรที่ไหน มันต้องตีตามราคาตลาด ถ้าดอกเบี้ยขึ้นราคาพันธบัตรจะลดลง
อืม
ไม่ใช่หมายความว่ามันไม่ใช่หมายความว่าเราซื้อไว้ร้อยหนึ่งแต่พอดอกเบี้ยมันเปลี่ยนเนี่ยมันอาจจะเหลือ เก้าสิบแปด
ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องตีราคาด้วยไอ้ส่วนนี้ทำให้ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศในรายการที่สองที่เป็นสินทรัพย์ต่างประเทศเนี่ยลดลงไปด้วยโดยที่เราไม่ได้ขาดทุนไม่ได้กำไรไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็คือ อ๋อ ลดลงมา
สองสองรายการนี้มีส่วน
ลดลงจากการตี
ลดลงจากการตีราคามูลค่าใช่เขาเรียกว่า
มูลค่า
mark to market ตามราคาตลาดณวันที่เขาบันทึกบัญชี
ค่ะ
กลุ่มนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองอันนี้เราทราบจากเราดูตัวเลขของการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดของเราเนี่ย เท่าที่ผมคำนวณไม่ผิดเจ็ดเดือนแรกหรือแปดเดือนแรกเนี่ย ดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุลประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอันนี้ก็คือว่าเราได้เงินตราต่างประเทศน้อยกว่าที่เราต้องจ่ายออกไปไอ้ตรงนี้มันก็ทำให้ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศลดลงมาแม้ว่าจะมีส่วนที่เป็นดุลเงินทุนเข้ามาเสริมก็ติงก็จริงอ่ะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันลดลงเพราะทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศของเราลดลงเพราะดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุล
ค่ะ
ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อในอนาคตก็ต้องลดลงเพราะตัวนี้ถ้าหากไม่ทำอะไรอย่างอื่นื
อ
ถ้ามันมีเงินอื่นมาเติมมันก็ทำให้ตรงนี้ไม่ลดลง
ม ค่ะ
สุดท้ายผมไม่รู้ตัวเลข แต่ผมเชื่อว่าธนาคารประเทศไทยเนี่ยคงต้องมีการยอมขายเงินดอลลาร์เพราะมีคนเอามาแลกเอาเงินบาทมาแลกเพื่อจะเอาเงินดอลลาร์ก็คงต้องยอมขายดอลลาร์จากทุนสำรองออกไปด้วยบางส่วนส่วนจำนวนจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ใช้เทคนิคหรือใช้การเข้าไปแทรกแซงตลาดผ่าน buy sell swap sell buy swap อย่างที่ว่าหรือออปชั่นต่างๆที่เขามีเครื่องมือในการทำเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้ตัวเลข
ค่ะ
แต่ อธิบายได้ว่าสามประตูหลักที่ทำให้ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศลดลง
อืม
นะการจะขึ้นดอกเบี้ยอาจจะไม่สามารถที่จะทำให้ค่าเงินบาท ไม่อ่อนค่าไปไปอย่างที่มันกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการปูพื้นให้เข้าใจว่าเรื่องมันเป็นยังไงก็แล้วกัน
จะได้รู้ที่มาที่ไปนั่นเองนะคะ